แกงเส้นต้มเส้น พริกจีกะปิ สิบอกให้ว่าเส้นนี้สุดยอดเลย ดุนดูดบ่ขึ้นนะพี่น้อง เติมน้ำพี่น้องเติมน้ำ อืม มันย่างนี่น้ำบก <laughs> เพื่อสิได้ทายเนาะเสร็จอืดก่อน มาบัดนี้ อืม สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องมองปลายสู้คู่สู้คนครับผม เมื่อนี้มาพ่อกับบ่แม็กพากินพี่น้อง บ่แม็กได้ต้มเส้นครับผมบ่แม็กเสียวเส้นในเบื้องเด้อครับผมอาจสิบ่เห็นเนาะ พี่นะพี่น้องเอ้ยเส้นอืม โอ้ มาเส้นเส้นบ่แม็กทางไกลทางไกลครับผมโอ้ย เส้นเหลืองเป็นแต่แซ่บขนาดพี่น้อง ได้โหระพาสลัด พริกเผา พริกพริก พริกสดพริกจี <laughs> เลยไก่กะปิพี่น้องมาที่เส้นบ่แม่งทางไกลทางไก่ครับผม อันนี้เป็น ตีนไก่แบบ บ่มีกระดูกพี่น้องบ่แม่งมักจังซี่ครับผม อันเป็นกระดูกนี่บ่แม่งว่ามัน ไปกินยากอยู่ <laughs> อืม อืม เดี๋ยวแต่คนมักเนาะพี่น้อง บ่แม่งปรุงมาแล้วเรียบร้อยเด้อครับผม โห้ยบักพริกพร้อม มาบัดนี้ โอ้ยเส้นไหม เหนียวนุ่มขนาดเด้อพี่น้อง โอ้โห อื้อหือเส้นไหม อืม ครับ โอ้สุดยอด โอ้คักขนาดเลยพี่น้อง นะ <coughs> เส้นไหม เหนียวนุ่มอีหลี จนได้เอาเอา <laughs> เอาซ่อนซอยแล้วก็พี่ เดี๋ยวหมอแม็กเอาเอากะปิใส่กันเลยครับ ต้องใส่กะปิด้วยพี่น้อง นี่ ทาด้วยกะปิครับ มุมเบิดเลยเด้เนี่ย เฮ้ย ใส่เส้นเหนียวนุ่มเนี่ย มา พี่น้อง แกงเส้นต้มเส้น พริกจีกะปิ สุดยอด สิบอกให้ว่าเส้นนี้สุดยอดเลย ดุนดูดบ่ขึ้นนะพี่น้อง แซ่บ โอ้โห เส้นไหม แซ่บ กะปิลงพร้อม มาพี่น้อง เติมน้ำพี่น้องเติมน้ำ อืม มันย่างนี่น้ำบก <laughs> เพื่อสิได้ทายเนาะเสร็จอืดก่อน มาบัดนี้ อืม อืมสุดยอดพี่น้อง น้ำคือแบบ โอ้แซ่บ โหระพา ใช้กับกะปิ อืม สุดยอดพี่น้อง <laughs> สอนเส้นครับ โอ้ย กูนะ อืม แซ่บ คักเลย อืม โอ้ สีน้ำกันดำดีขนาดพี่น้อง อืม อืม ยังมีกระดูกอยู่ เลือก กินไก่หลายหลาย โอ้แซ่บพี่น้อง เอามื้อนี้พอกันซ้ำนี้ก่อนพี่น้องคลิปไหนคลิปไม่พอกันไหมครับผม เรารับเงินหมื่น ดอนตื่นเงินแสนครับสวัสดีครับ